คือโหนกระแสวันนี้มันเดือดมากเว้ย
ไม่ใช่แล้วเมื่อวานมึงตอแหลมึงบอกกูว่าอะไรล่ะ
เออเดี๋ยวใจเย็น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 
แล้วตอนแรกบอกว่าอะไร ตอนแรกบอกว่าอะไร บอกบอกว่าทองอยู่กับเด็กหมดเลย แล้วทำไมเด็กๆแน่ๆอย่าขึ้นเสียง
ก็เด็กมันบอกมาแบบ
มึงอย่าอย่าขึ้นเสียง
ไม่ มึงอะขึ้นกับเขาก่อนเลย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันใจเย็น
เห็นหน้าคนชื่อโจที่ส่งให้ดูปะ
เห็นแล้ว
คือคือโจอ่ะเขามาร้องเรียนกับนักข่าวอ่าที่จังหวัดนนทบุรีว่าเขาว่าถูกแม่เลี้ยงกับลูกชายของแม่เลี้ยงอ่ะ อ่าวางแผนร่วมมือกับตำรวจวางงานเขาแล้วก็ดูดเงินตบทรัพย์เขาไปหมดเลยเว้ยยัดยาแล้วก็ตบทรัพย์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือคือเขาเล่าเหตุการณ์ว่า โจเนี่ยเคยไปติดคุกมารอบหนึ่งเพราะว่าไปรับไก่ชนเขามาเลี้ยงแล้วก็ทำไก่ชนเขาตายแล้วไม่มีเงินจ่ายเขาก็เลยโดนแจ้งความจับฐานทำให้เสียทรัพย์ไปติดคุกอยู่ปีหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าไอ้ช่วงที่ไปติดคุกเนี่ยพ่อเสียชีวิตแล้วก็มีมรดกเป็นบ้านแบบ คือไอ้บ้านที่พ่อยกมรดกให้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของของเรื่องนี้เพราะว่าด้วยทำเลของบ้านอะไรต่างๆอ่ะมันมันมีราคาสูงมากตอนที่โจไปติดคุก แม่เลี้ยงคือเมียใหม่ของพ่อเนี่ยก็ไปแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกอะไรต่างๆแล้วก็คือเขาทำถูกกฎหมายทุกอย่างนะเออ
อืม
แต่พอโจออกจากเรือนจำมา อ่าแม่เลี้ยงคนเนี้ยเรียกว่ามะแล้วกันโจเรียกเรียกแม่เลี้ยงว่ามะ มะเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยโจออกจากคุกมาไม่มีตังค์เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเอาบ้านเนี่ยบ้านที่พ่อยกเป็นมรดกให้โจเนี่ยเอาไปจำนองเอาไปเหมือนเอาไปยื่นกู้นึกออกไหมเอาบ้านไปเข้าแล้วก็เอาเอาเงินสดออกมา
นึกออก
อ่า จำนองห้าล้านแต่ว่าเขาหักเป็นดอกเบี้ยหักเป็นค่างวดล่วงหน้าไปก็คือได้เงินสดออกมาแค่สามล้านเก้า สามล้านเก้าเนี่ยโจได้มาหนึ่งล้านสาม แล้วก็แม่มะเนี่ยเอาไปสองล้านหกเอาไปแบ่งกันแล้วมะเนี่ยมีลูกอีกคนหนึ่งเป็นเป็นลูกชายชื่อว่าเต๋า
อืม
ไอโจมันก็มองว่าเออมะก็ก็คือเหมือนอยู่ร่วมกันอ่ะเหมือนแบบว่าเออเต๋าก็เหมือนเป็นน้องชายมันอะไรต่างๆถึงแม้ว่าจะแบบต่างต่างแม่แล้วโจบอกว่าจริงๆอ่ะไอเต๋าเนี่ยไม่ใช่ลูกของที่เกิดกับพ่อตัวเองด้วยนะ
ลูกติดเหรอ
น่าจะเป็นลูกติดอย่างนั้นอืมเหมือนมารู้ว่าบ้านหลังเนี้ยมีมูลค่ามากกว่านั้นแม่ก็เลยเอาบ้านหลังเนี้ยไปจำนองซ้อนอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งได้เงินออกมาสิบเอ็ดล้านแล้วไปปิดหนี้ก้อนแรก นึกออกไหมไปเอาห้าล้านไปปิดไปปิดหนี้ก้อนแรกก่อน แล้วก็ ส่วนต่างหกล้านเอามาแบ่งกันไอโจไปสองล้าน แล้วก็มะให้เต๋าไว้สองล้านแล้วก็ อ่าอีกสองล้านมะกับนายหน้าอะไรต่างๆก็หักแบ่งกัน อ่ะโอเคโจก็ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องพวกนี้โจไม่ได้ติดมันมันมีเรื่องก็คือวันหนึ่งแบบโจมันกลับมาบ้าน แล้วก็มาเจอเป็นป้าแถวแถวบ้านชื่อป้าอุ๋ยแล้วเหมือนป้าอุ๋ยอะพยายามจะปลอมลายเซ็นโจอันนี้โจอ้างนะป้าอุ๋ยพยายามจะปลอมลายเซ็นโจเพื่อเซ็นขายบ้านหลังนี้เว้ย
อืม
ไอโจก็บอกว่าเอ้ยขายได้ไงผมไม่ได้จะขาย ป้าทำแบบนี้ไม่ถูกป้ามาปลอมลายเซ็นผมป้ากลับบ้านไปเลย วันรุ่งขึ้น ไอโจออกไปซ้อมยิงปืน กลับมาถึงบ้านเจอป้าอุ๋ยอยู่ในบ้านตัวเอง
อีกแล้ว
อืมเจอป้าอุ๋ยอยู่ในบ้านตัวเอง แล้วยังคุยกันไม่ทันรู้เรื่องตำรวจมาเว้ย ตำรวจมาแล้วก็มาจับไอโจข้อหามีอาวุธปืนอยู่ในครอบครองแล้วก็ไปตรวจมอไซค์โจแล้วก็เจอยาเค เออซึ่ง โจบอกว่าเฮ้ย ผมไม่มีผมไม่เคยผมไม่เคยใช้ยาเสพติด ตำรวจอะความพิรุธก็คือว่าตำรวจมาถึงไม่ค้นโจไม่ค้นบ้านมาถึงเปิดรถเลยแล้วยาเลย โจก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะกูถูกยัดยาหรือเปล่าแล้วแต่ยังตอนนั้นยังไม่ได้โทษใครว่าใครเป็นคนทำตำรวจที่มาจับโจเนี่ยคือ เอ่อเป็นชุดสืบของจังหวัดชุดสืบของภูธรจังหวัดนนทบุรีเอาตัวไปไว้ที่ห้องสืบเว้ย แล้วก็บอกว่าเนี่ยระหว่างที่กูควบคุมตัวมึงเนี่ยมึงถอดทรัพย์สินมีค่าออกแล้วก็ฝากญาติไปซะ แล้วก็ไปหาเงินมาสี่แสนเป็นค่าประกันตัว ตอนนั้นโจมันก็ เหรอว่าต้องใช้เงินสี่แสนเลยว่าประกันตัวยาก็ไม่ใช่ยาผมปืนก็เป็นปืนที่ถูกต้องอะไรเงี้ยไอ้โจสรุปโจถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนอยู่ในครอบครองเว้ย แต่ว่าเรื่องยาเสพติดไม่ได้โดนแจ้งข้อหาตอนนั้นคนที่ไปโรงพักกับโจมีมีเต๋า แล้วก็มีเพื่อนโจชื่อปีโป้แล้วก็มีป้าอุ๋ย ป้าอุ๋ยซึ่งไม่ใช่ญาติแต่อยู่ในบ้านโจตอนนั้นไปไปที่นั่นด้วยโจมก็ถอดสร้อยทองทองหนักสองบาทข้อมือทองหนักสองบาทแหวนทองหนักอีกบาทหนึ่งทองรวมห้าบาท ฝากไว้กับป้าอุ๋ย แล้วก็โทรศัพท์ก็ฝากไอ้ปีโป้ไว้ปีโป้ที่เป็นรุ่นน้องที่สนิท แล้วก็เงินสี่แสนที่ตำรวจบอกว่าไปให้ไปหามาไอ้โจก็โอนตังให้ ให้เต๋ากับปีโป้ไปกด เต๋ากับปีโป้ก็ไปกดตังมาแล้วก็เอาตังเงินสดใส่ซองสี่แสนน่ะมาให้ตำรวจซึ่งปีโป้เนี่ยไอ้โจบอกว่า ขบวนการเนี้ยที่ที่หลอกตบทรัพย์มันอ่ะปีโป้เป็นส่วนหนึ่งในการทำแต่ว่าสุดท้ายอ่ะปีโป้กลับใจมาเป็นพยานให้โจวันนี้แล้วมานั่งในรายการโหนกระแสวันนี้ปีโป้มันบอกว่าพอกดตังออกมาสี่แสนเอาไปยื่นให้ตำรวจข้างตึกโรงพักรองแต้มเขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เงินประกันตัวนะถ้าให้แบบเนี้ยคือการเรียกรับสินบนนะไม่ใช่เงินประกันตัว แล้วยาเสพติดก็ไม่ได้แจ้งข้อหาแล้วจะเรียกว่าประกันตัวได้ยังไงอ่ะอันนี้คือสี่แสนก้อนแรก แล้วปรากฏว่าระหว่างที่มือถืออยู่กับปีโป้เนี่ย ปีโป้มันก็โอนเงินอ่ะเหมือนเหมือนไอ้เต๋าบังคับให้ปีโป้โอนเงินออกจากบัญชีโจหมดเลยหกแสนรวมแล้วหกแสนรวมก้อนแรกอีกสี่แสนเป็นล้านหนึ่ง โอนออกมาแล้วเขาก็เอาไปแบ่งกันระหว่างที่โจโดนจับ แล้วทองทั้งหมดรวมห้าบาท ไอ้ป้าอุ๋ยกับไอ้เต๋าอ่ะบอกว่าปีโป้มึงเอาไปขายสิ บังคับให้ปีโป้ซึ่งเด็กสุดในเรื่องนี้เอาทองไปขายที่ห้างได้เงินมาเสร็จ อ่าทุกครั้งที่แบบไอ้ปีโป้โดนใช้ไปกดตังค์หรือใช้ให้ไปขายทองอ่ะมันก็จะเหมือนได้ทิปอ่ะไปกดตังค์สี่แสนไอ้ไอ้ปีโป้จะได้ทิปสองหมื่นเอาทองไปขายเขาก็ซื้อทองเส้นเล็กๆให้ปีโป้เหมือนแบบอ่ะมึงเอาอันนี้ไปแล้วกันอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเหมือนแบบปีโป้มันกลัวมันก็เลยแบบพอโจมันหลุดจากคดีมาได้อ่ะ ปีโป้ก็มาบอกพี่เนี่ยพี่โดนแบบนี้แบบนี้นะคนที่ทำพี่ก็คือป้าอุ๋ยกับกับ อ่าพี่เต๋าที่เขารวมหัวกันคือเหมือนกับว่า มันมาเฉลยว่าทำไมทุกคนถึงรุมถึงเข้าหาโจเพราะว่าไอ้บ้านที่พ่อยกให้เป็นมรดกเขาเอาไปประเมินราคามาราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
สามสิบเจ็ดล้านบาท
ทำเลดีเหรอ
เออบ้านหลังเนี้ยถ้าขายจริงๆได้สามสิบเจ็ดล้านนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าไปจำนองรอบแรกได้ห้าล้านทำไมเขาถึงเอาไปจำนองรอบสอง ได้เงินมาสิบเอ็ดล้านแต่ถ้าขายอ่ะมันจะได้สามสิบเจ็ดล้านเว้ยโจมก็เลยรู้สึกว่าอ๋ออย่างนี้สินะที่คนรอบตัวกูถึงอยากขายบ้านหลังนี้นักโจมก็เชื่อว่ามะแล้วก็ป้าอุ๋ยแล้วก็ไอ้เต๋าเนี่ยสามคนเนี่ยน่าจะรวมหัวกันแล้วก็มีตำรวจแบบรู้เห็นเป็นใจเรื่องยัดยาพยายามจะให้โจมันไปติดคุกเพื่อที่ว่าเขาจะได้ทำอะไรกันสะดวก มันมาเดือดตอนท้ายตอนที่โจอ่ะโฟนอินโทรหามะ มาก็บอกว่ามาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเต๋าไม่ได้เอาไป เนี่ย แม่เชื่อว่าลูกแม่เป็นคนดีเต๋าเนี่ยกลับบ้านเมื่อวานนี้เต๋ากลับมาตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วเต๋าไม่ได้แบบไปเกเรอะไรที่ไหนเลยเต๋าจะเอาไปได้ยังไงโจถามไอ้น้องที่นั่งอยู่กับโจหรือยังเนี่ยไอ้คนชื่อปีโป้อะไรเนี่ยแบบว่ามันเอาเงินไปไหนไอ้ปีโป้บอกอ้าวมามาทำมากล่าวหาผมอย่างนี้ได้ไงผมมีหลักฐานหมดแล้วมันก็เอาหลักฐานน่ะที่เป็นสลิปโอนเงินน่ะขึ้นจอหมดเลยพี่หนุ่มก็ถามว่านี่ไงเขามีหลักฐานนี่ไงโอนเงินสี่แสนให้ลูกชายลูกชายแม่ชื่อจริงชื่อ
อืม
นี้ใช่ไหมตึ๊ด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 แม่บอกอ่าใช่ก็เนี่ยเนี่ยเขามีหลักฐานว่าเขาโอนเงินให้ลูกแม่เนี่ยแม่จะบอกว่าแม่ไม่รู้ได้ไงว่าลูกแม่เอาตังค์ไป เนี่ยเด็กมันพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วไอ้ปีโป้เนี่ยทำไมไม่กลับบ้านเนี่ยแม่เขามาตามหาที่บ้านนะรู้ไหมแม่เป็นห่วงคือแบบเหมือนพูด เรื่องเรื่องอื่นไปเรื่อยจนไอ้โจมันหงุดหงิดว่าทำไมถึงไม่ยอมรับความจริงสักทีโจมันโกรธจนมันร้องไห้เว้ย
อืม
ร้องไห้ในรายการเลยเสร็จอ่ะโอเคมะไม่ยอมรับไม่เป็นไรโทรหาไอ้เต๋า โอ้ไอ้เต๋านี่ตัวเล้าเลย เต๋าว่า
ทำไมอ่ะ
ว่าไงพี่เนี่ยแล้วผมจะเอาไปได้ไงเนี่ยผมพูดถูกปะล่ะผมพูดถูกปะล่ะเอาเนี่ยเงินพี่ก็อยู่กับผมเนี่ยเนี่ยเงินพี่ก็อยู่กับผมนี่ไงเนี่ยสี่แสนก็ยังอยู่กับผมอยู่ทุกบาท เขาบอกว่าเขากดเงินสี่แสนมาเขาจะเอาไปให้ตำรวจเพื่อเป็นเงินประกันตัวแต่ตำรวจเขาไม่รับ จำชื่อก็ไม่ได้ว่าตำรวจคนนั้นเป็นใครผมจำไม่ได้แล้วแบบ เออเออตำรวจเขาไม่ได้รับเงินผมแต่ว่าเงินสี่แสนอยู่กับผมครบทุกบาทและไอ้ทองที่เอาไปขายอ่ะขายเงินได้เงินมาแสนห้าก็อยู่กับผมเงินนี้อยู่กับผมอ่าพี่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมโอนเงินคืนก็ได้รองแต้มเขาบอกว่าอ่าไอ้ไอ้เต๋ามึงโอนไม่ได้แล้วแหละตอนเนี้ยเพราะว่า
อืม
มันมันมัดตัวหมดแล้วว่ามันเป็นขบวนการตบทรัพย์เงินนี้ต้องไปเป็นเงินกองกลางคือไม่ใช่ว่าโอนแล้วจะจบ เดี๋ยวมันจะต้องมีการไปแจ้งความดำเนินคดี ไอ้เต๋าก็บอกว่าอ่าเนี่ยงั้นงั้นเนี่ยผมผม ยังไง ผมขอเปิดหลักฐานหน่อยได้ไหมเนี่ยมันมี น้องเนี่ยแฟนของไอ้ปีโป้เนี่ยทักมาบอกผมว่าโดนไอ้โจกระทืบแบบเนี้ย ไอ้โจทำร้ายร่างกายป่ะเนี่ยแบบเนี้ย คือพี่หนุ่มก็บอกเต๋า มึงจะสื่อสารอะไรโทษที คือไม่ว่าจะพูดอะไรอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ลบล้างสิ่งที่ตัวเองทำผิด แล้วยังมีเรื่องที่ไอ้เต๋าพาแม่ของไอ้ปีโป้ไปแจ้งความที่โรงพักว่าไอ้โจอ่ะว่าไอ้โจอ่ะพาลูกเขาไปไม่ยอมกลับบ้านกักขังหน่วงเหนี่ยวไปแจ้งความลูกหายอะไรเงี้ยเหมือนแม่แม่ปีโป้เหมือนโดนปั่นมาว่าแบบเนี่ยตกใจฉันจะแรงแจ้งความลูกหายพี่หนุ่มก็ถามว่าแม่อยู่ไหนตอนนี้แม่อยู่ไหน อ่าอยู่โรงพัก โรงพักเขาเปิดโหนกระแสไหมแม่บอกเปิดสิเขาก็ดูทั้งประเทศเลยแหละเออนั่นแหละแม่เห็นลูกชายแม่นั่งอยู่ในรายการไหม อ่าเห็นแล้วเออนั่นแหละแปลว่าแม่ลูกแม่ไม่หายไง ก็รู้แล้วว่าตอนนี้ไม่หายแต่ตอนเช้าแม่ไม่รู้ไงแล้วเขาก็มาข่มขู่ว่าลูกแม่เนี่ยแบบไปเอาเงินเขามาอะไรต่างๆจะต้องให้ลูกแม่รับผิดชอบ ทนายแก้วก็บอกว่า เอางี้คุณแม่ คือลูกคุณแม่เอาเงินมาจากไอ้โจจริงคือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการจริงแต่ณวันนี้เขากันตัวลูกแม่ไว้เป็นพยาน ลูกแม่อยากให้ลูกแม่เป็นพยานไหม หรืออยากจะให้ดำเนินคดีเป็นส่วนหนึ่งของจำเลย แม่ก็แบบเหมือนเหมือนโดนเป่าอ่ะเหมือนโดนปั่นมาว่าแบบเอ้ยลูกจะเดือดร้อนอะไรต่างๆสรุปสุดท้ายนะทั้งแม่ทั้งลูกทั้งมะทั้งไอ้เต๋าอะไรเงี้ยก็ยืนยันว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะแบบตบทรัพย์ใครไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเงินก็อยู่กับผมไม่ได้เอาไปไหนอยากได้เงินคืนก็มาเอาไปสิอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้โจอ่ะจะไปแจ้งความแล้วไม่ได้แจ้งความที่โรงพักด้วยจะไปแจ้งความที่ผู้การจังหวัดเพราะว่าตำรวจที่มาเอาตัวมันไปเป็นสืบจังหวัด
อืม
เรื่องนี้ไม่ได้เดือดร้อนแค่นี้แล้ว หนึ่ง เต๋าเอาเงินไปไหมป้าอุ๋ยเอาเงินไปไหมมะรู้เรื่องหรือเปล่าไอ้สามคนเนี้ยเดี๋ยวรู้เรื่องรู้เรื่องแน่นอนไม่ยอมรับไม่เป็นไรเดี๋ยวการสืบสวนจะรู้เรื่องตำรวจที่เรียกเงินสี่แสน ตำรวจจริงไหมถ้าตำรวจจริงซวยแน่วันเนี้ยมีคนเดือดร้อนแน่ไม่ใช่แค่เต๋าไม่ใช่แค่มะแต่ว่ามันจะซวยกันหมด